สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องเกษตรกรพี่น้องเฮาผู้เลี้ยงควายทุกทุกท่านนะครับผม
จ้า
นะครับมื้อนี้อยู่กับคอกควายน้องบีมนะครับพี่น้อง
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นะครับผมมื้อนี้นำมาฝากพี่น้องเฮาอยู่จากรายการครับ
มื้อนี้มีสามโตสามรายการจ้ากับราคาเบาๆเด้อจ้ามื้อนี้
นะครับพี่น้องนะครับบรรยากาศลมหนาวมาแล้วครับผม
แม่นจ้า
นะครับผู้ใดเกี่ยวเขาแล้วกำลังมองหาควายไปเลี้ยงเนาะครับ
จ้า
มื้อนี้นำมาฝากสามรายการ
แม่นจ้า
มีแต่ควายงามๆราคาถูกๆครับมื้อนี้
จ้า
รับรองว่าราคาเกษตรกรครับมื้อนี้
แม่นจ้า
พิเศษสุดสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับ ฝากที่ตั้งเขานะครับ
จ้าที่ตั้งเฮาก็อยู่บ้านกระนวนจ้าอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้า
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า สอง สามจ้าเบอร์นี้ก็สามารถ add ไลน์สอบถามกันได้เลยจ้า
นะครับพี่น้องบัดนี้มาเบิ้งรายละเอียดเลยครับผม
จ้า
กับตัวแรก
แม่นจ้า
นะครับตัวนี้ครับพี่น้องรายละเอียดเพิ่นนะครับ
ตัวนี้เป็นลูกเป็นลูกซ้ายจ้าลูกซ้ายของพ่อเพชรสยามจ้าเพชรสยามนี่เป็นลูกของลุงเพชรนะจ้า
ถือว่าตัวนี้เป็นหลานซ้ายของลุงเพชรเนาะครับผม
แม่นจ้า
สายเลือดดีเลยครับพี่น้องพันธุกรรมมาดีนะครับลำโตลำคิงสุดยอดเลยครับตัวนี้
จ้า
นะครับพี่น้องเบิ้งแข้งขากระดูกแล้วก็ที่สำคัญเนื้อหนังเพิ่นเนาะครับ
แม่นจ้า
แม่เพิ่นเป็นสายใดครับ
แม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรจ้าที่สูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกลบด้วยจ้า
ครับพี่น้องพันธุกรรมที่ไปที่มาชัดเจนเนาะครับ
แม่นจ้า
เพิ่นได้ยักเดือนแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้เพิ่นได้เก้าเดือนแล้วจ้า
เก้าเดือนสูงหลายปานใดครับ
ตอนนี้เพิ่นสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกบวกลบจ้า
ร้อยยี่สิบหก นะครับพี่น้องบวกลบ
แม่นจ้าจ้า
เบิ้งเลยครับลำตัวเนี่ยคิงบั้นท้ายมักนาวตัดสวยๆเนาะครับนี่
แม่นจ้า
นะครับพี่น้องเพิ่งแยกแม่มาใหม่แต่ว่าหูครับผมรับรอง
จ้า หูเชื่องดีจ้า
นะครับแต่ว่าสิติดมูจากน้อยยามมูออกคอกนะครับ
แม่นจ้า
นะครับพี่น้องให้เบิ้งหน้าตาทางเขา นะครับอัตลักษณ์ไว้ไทยชัดเจนแข้งขากระดูกครับพี่น้องเบิ้งเอาเลยนะครับตัวนี้พันธุกรรมอนาคตพอพันธุ์
แม่นจ้า
นะครับผมลองๆสินะครับแบ่งพี่น้องเข้าไปหลายเป็นไดครับ
ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาทจ้ะ
สามหมื่นเก้าพันบาท
แม่นจ้ะราคานี่ก็ลดได้ต่อรองกันได้เด้อจ้ะ
นะครับพี่น้องอันนี้คือราคาเปิดครับผม
จ้ะ
มาเบิ้งชัดๆเลยครับหน้าตา นะครับ พ้นเขาใหญ่ครับพี่น้องอัตลักษณ์ชัดเจนเนาะครับ
แม่นจ้ะตาแต้มบักไงเลยจ้ะ
หัวขบาลกว้างครับพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำ นะครับผมหูใหญ่ใบตองสาดครับเอิกมะพร้าวใหญ่นะครับนี่
จ้ะ
ป่านควายใหญ่พุ่นละครับเอิกมะพร้าวเพิ่นนะครับเบิ้งกระดูกแข้งขาเพิ่นครับพี่น้องนะครับกระดูกแข้งขากีบเล็บกีบเท้าสวยนะครับผมนุ่มรอตัวนี้ครับผมเดี๋ยวจูงยางพี่น้องเบิ้งจากน้อยนะครับผม
หูเชื่องดีเด้อจ้ะควายหน่อยตัวนี้
นะครับแดดออกมาพอดีครับพี่น้องเบิ้งเอานะครับเบิ้งกกหางเงาหางท้ายหางเพิ่นนะครับพี่น้อง นะครับผมให้เบิ้งรอบๆตัวเพิ่นเลย นะครับพี่น้องตัวนี้เป็นสีออกดอกเล้าเลยครับ
แม่นจ้ะคนน้ำล้นกับท่านล้นระเบิดอยู่จ้ะ
นะครับเพราะว่าเพิ่งแยกนมแม่มาใหม่
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องแต่ว่ากระหูกินยาเก่งนะครับ
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องถือว่าเพิ่นกินนมเต็มที่แล้วซ้ำนี้ครับพี่น้องเอาไปพัฒนานะครับ
จ้ะ
นะครับเอาไปพัฒนาเป็นอนาคตพ่อพันธุ์หรือพี่น้องเอาไปเฮ็ดเป็นสายเลือดนะครับผมเดินเข้าสนามก็ได้นะครับตัวนี้
แมน แมนจ้ะไปจับสัตว์อยู่คอกก็ได้จ้ะ
นะครับตัวนี้เดี๋ยวส่วนรายละเอียดเขาเบิ้งเป็นลูกซ้ายของเพชรสยาม
แมนจ้ะ
นะครับผมหลานซ้ายของลุงเพชรเลยครับตัวนี้
แมนจ้ะ
อายุได้
อายุได้เก้าเดือนจ้ะความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกบวกลบจ้ะ
นะครับผมราคาก็เปิดแบงค์พี่น้องเข้าไปบ่แพง
ราคาก็เปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาทจ้ะ
ต่อรองสอบถามกันได้เนาะครับผม
แมนจ้ะ
รายละเอียดเพิ่มเติมครับพี่น้องโทรเข้ามาหรือว่าแอดไลน์สอบถามกันได้
จ้ะ
นะครับพี่น้องตัวนี้รายการที่หนึ่ง
จ้ะ
เอาไปเบิ้งกับตัวต่อไปครับ
จ้ะ
เอาครับพี่น้องเขานะครับมาเบิ้งกันต่อกับรายการที่สองนะครับ ตัวนี้
จ้ะ
นะครับรายละเอียดเพิ่นนะครับ
จ้ะ รายละเอียดตัวนี้เป็นสาวน้อยเด้อจ้ะสาวน้อยฟันน้ำนมจ้ะอายุสิบแปดเดือนจ้ะ
นะครับเพิ่นเป็นลูกของพ่อใดครับ
เพิ่นเป็นลูกของพ่อเก้าเจริญจ้ะ
เก้าเจริญ
แม่นจ้ะลูกสาวพ่อเก้าเจริญ
โอ้ครับพี่น้อง เบิ้งเอาเลยครับต้นโตลำคิงแล้วก็อัตลักษณ์มาชัดเจน
จ้ะ แม่นจ้ะ
ได้ความหนาความอ้างนะครับผม
จ้ะ
เพิ่นสูงหลายปานใดครับตอนนี้
เพิ่นสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบหกบวกลบจ้ะ
นะครับร้อยสามสิบหกนะครับพี่น้องเบิ้งครับจับตั้งไว้ใส่กระยู
แม่นจ้ะหูเชื่องดีจ้ะ
นะครับผมตัวนี้เพิ่นเป็นสายใดครับแม่เพิ่น
แม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรจ้ะ
นะครับเพชรอุดรนะครับพี่น้องเบิ้งเลยครับส่งมาทางเนื้อหนัง
แม่นจ้ะ
แล้วก็พ่อนะครับพ่อก็เป็นเก้าเจริญ
จ้ะ แม่นจ้ะ
นะครับตัวนี้สาวน้อยฟันน้ำนม
แม่นจ้ะ
สิบ
สิบแปดเดือนจ้ะ
สิบแปดเดือนนะครับพี่น้องให้เบิ้งเอาเลยครับสวยๆงามๆหน้าตาหวานนะครับพี่น้องอนาคตแม่พันธุ์นะครับผู้ใดกำลังมองหาครับตัวนี้
แม่นจ้ะ จ้ะ
นะครับราคาหลายปานใดครับ
ราคาเปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาทจ้ะ
สามหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
มื้อนี้มาแบบราคาพิเศษเลยครับผม
จ้ะ
นะครับลดแลกแจกแถม
จ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งเอาเลยนะครับหน้าตาอัตลักษณ์ชัดเจนเนาะครับ
แม่นจ้ะ
หน้าตาสวยนะครับตาหวานครับพี่น้องตัวนี้นะครับอ่องคอชัดเจนเอิกมะพร้าวแข้งขานะครับกระดูกนะครับพี่น้องเบิ้งเอาเลย นะครับลำคิงมาดีเลยครับตัวนี้
แม่นจ้ะ
เบิ้งท้ายเบิ้งหางเพิ่นครับบ่มีตำหนิไส้
แม่นจ้ะว่ามีตำหนิจะรับประกันตำหนิให้เลยจ้ะ
นะครับเดี๋ยวพาเพิ่นยางสู้พี่น้องเขาเบิ้งจากน้อยนะครับ ตัวนี้ผู้ใดกำลังมองหาควายสาวน้อยครับพี่น้อง
จ้ะ
สายเลือดพันธุกรรมชัดเจน นะครับเลี้ยงเอาอนาคตครับผมราคากะพี่น้องสามารถจับต้องแล้วก็ต่อรองกันได้
แม่นจ้ะไปต่อได้อีกหลายจ้ะราคานี่จ้ะ
นะครับ พี่น้องมีเท่าใดก็โทรมาต่อเอาครับผมราคาพอแบ่งกะปั่นพี่น้องครับเลี้ยงคือเก่า
แม่นจ้ะ จ้ะ
นะครับเบิ้งเอาความสวยความงามของเพิ่นครับพี่น้องนะครับแดดเลี้ยงนะครับยังมือแรงนะครับพี่น้องเบิ้งเลยครับผมว่าชัดเจนเขาจ้างขอรูปเพิ่มเติม
แม่นจ้ะ
ทางไลน์เนาะครับผมหรือว่าโทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้
แม่นจ้ะ
นะครับตัวที่สองตัวนี้เป็นทายาทของเก่าเจริญ
จ้ะ
นะครับอายุ
อายุได้สิบแปดเดือนจ้ะความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบหกบวกลบจ้ะ
นะครับผมเบิ้งเอาเลยครับพี่น้อง
เปิดไว้ที่สามหมื่นเก้าพันบาทจ้ะราคานี้ก็ลดได้ต่อรองกันได้คือเก่าจ้ะ
สามหมื่นเก้าเท่านั้นครับพี่น้องควายงามๆเป็นตะเลียงยังซี่แล้วก็หูพร้อมครับผมเอาแบบนี้ครับพี่น้องไปเลี้ยงนะครับฝากผู้เฒ่าเด็กน้อยเลี้ยงได้สบายเลยราคากับบ่แพงครับ
จ้ะ แม่นจ้ะ จ้ะ แม่นจ้ะราคาก็เปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นจ้ะ
พี่น้องเฮา สอบถามกันได้สามหมื่นเก้าพันบาท
จ้ะ
เอกสารใบหลอดครบเนาะครับผม
แม่นจ้ะมีใบเกิดจ้ะ
นะครับรายละเอียดพี่น้องจังเพิ่มเติมสอบถามด้วยครับหม่องใดบ่ชัดเจนเนาะครับ
จ้ะ
ไปเบิ่งกันต่อกับตัวที่สามครับพี่น้องเฮานะครับผมมาเบิ่งกันต่อเลยครับกับรายการที่สามเนาะครับตัวนี้
จ้ะ แม่นจ้ะ
นะครับบ่แม่นโตมังหันเด้อครับพี่น้องนะครับมันคือกันเนี่ยครับเพราะว่าเป็นควายเลี้ยงคอกเดียวกัน
แม่นจ้ะมันจะคอกเดียวกันเลยจ้ะ
นะครับพี่น้องตัวนี้รายละเอียดเพิ่นนะครับ
และเรียตัวนี้เป็นลูกสาวของพ่อเบิ่มพันล้านจ้ะส่วนแม่เพิ่นนั่นเป็นสายปานสุรินทร์จ้ะ
นะครับตัวนี้เป็นทายาทของพ่อเบิ่มพันล้าน
แม่นจ้ะสาวหน่อยอ่าฟันน้ำนมคือกันเลยจ้ะ
นะครับออกจากเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้ได้สิบหกเดือนจ้ะ
นะครับออกไล่เลี่ยกันกับตัวของหันเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับเบิ้งเลยครับพี่น้อง ตาลักหน้าตาหนังหนาซาใหญ่
จ้ะ
นะครับพี่น้องลำตัวลำคิงนะครับเบิ้งเลยครับพี่น้องตัวนี้อนาคต เป็นควายแม่สาวฟันน้ำนม
แม่นจ้ะ
นะครับผู้ใดกำลังมองหาอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์นะครับผมตัวนี้นะครับพี่น้อง เนี่ยตัวลำคิงดีๆเลยครับผม
จ้ะ
เบิ้งเอาครับพี่น้อง เพิ่นสูงไรปานใดครับ
เพิ่นสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกลบจ้ะ
ร้อยสามสิบห้านะครับผมเบิ้งเลยครับลูกสาวของพ่อเบิ่มพันล้าน
แม่นจ้ะลูกสาวพ่อเบิ่มพันล้านจ้ะ
นะครับเบิ้งเลยครับพี่น้องอนาคตสดใสแน่นอนตัวนี้
จ้ะ
แบ่งไว้หลายปานใดครับ
ตัวนี้ก็เปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาทจ้ะ
สามหมื่นเก้าพันบาท
แม่นจ้ะ
ราคาเดียวกันครับพี่น้อง มักตัวใดก็จังต่อเอาหรือมักเอาไปน้ำกันนะครับเอาเพิ่นไปเลี้ยงคู่กันคือเก่า
จ้ะ
นะครับก็โทรมาต่อรองกันได้มาเบิ้งนะ
อยากกระไล่หลายจ้ะพี่น้อง <laughs> ไม่อยู่ซื่อ
เบิ้งหน้าเบิ้งตาเพิ่นครับผมนะครับหน้าตาอัตลักษณ์เพิ่น ครับเดี๋ยวยกคอเพิ่นขึ้นนะครับให้เบิ้งอ่องคอนะครับพี่น้องคออ่องผูกโบนะครับเอิงมะพร้าวใหญ่ครับแข้งขากระดูกเล็บนะครับกำไลขาดหน้าหลังทั้งคู่เลย
แม่นจ้ะ
ครับพี่น้องเบิ้งครับสวยๆเลย นะครับปันท้ายหางนะครับผม หนังคอหนาๆเลยครับตัวนี้
จ้ะ
เนื้อหนังหลาย นะครับผม
แม่นจ้ะ
โอ้โหด้วยครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงกินยากินเฟียงนะครับกินยอดเขาไหมครับพี่น้องตัวนี้ผู้ใดกำลังมองหาเป็นสาวน้อยฟันน้ำนม
จ้ะ จ้ะ
นะครับลูกสาวพ่อเบิ่ม
แม่นจ้ะ
แม่เพิ่นนี่เป็นสายป่านสุรินทร์เนาะครับ
จ้ะ
อายุได้
อายุได้สิบหกเดือนจ้ะ
สิบหกเดือนนะครับผมส่วนสูงร้อยสาม
ร้อยสามสิบห้าจ้ะ
นะครับร้อยสามสิบห้าครับพี่น้องเบิ่งเอา
แม่นจ้ะเปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นจ้ะ
ราคาหลักสามเบิดสู่โตครับมื้อนี้
แม่นจ้ะสามตัว
นะครับผม
ลดได้จ้ะถ้ายกไปยกคอ
นะครับพี่น้องครับผมมาต่อรองสอบถามกันเอา
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องมีงบอยู่เท่าใดนะครับโทรมาได้
แม่นจ้ะ
นะครับมื้อนี้นะครับมีมาฝากซ้ำนี้เนาะครับ
จ้ะ
ตามรายการสำหรับคอกควายน้องบีมเฮานะครับมักตัวใดก็จังต่อรองสอบถามกันได้
จ้ะ จ้ะ
นะครับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทุกท่านด้วยครับ
จ้ะ
กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า